3 ท่าสร้างกล้ามเนื้ออกด้านล่างให้ชัด การสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกด้านล่างหรือว่า lower chest เนี่ยจะต้องใช้ท่าที่เน้นมุม decline ครับหรือท่าที่ใช้แรงกดลงด้านล่างครับท่าแรก Decline Dumbbell Press ท่าเวทที่ดีที่สุดสำหรับกล้ามเนื้อหน้าอกด้านล่างครับวิธีทำนะครับปรับเบาะให้ต่ำลงนะครับลบ 15-30 องศาครับแล้วนอนบนม้านั่ง Decline Bench ถือดัมเบลที่ระดับหน้าอกให้ศอกทำมุม 45 องศาครับดันขึ้น และค่อยๆ ลดน้ำหนักลงให้สุดแล้วดันขึ้นอีกครั้งครับ เล่นทั้งหมด 3-4 เซตครับ และเล่นจำนวนครั้งต่อ 1 เซต 8-12 ครั้งครับ ข้อดีคือโฟกัสไปที่กล้ามเนื้อหน้าอกด้านล่างโดยตรง การใช้ดัมเบลนะครับทำให้ช่วงการเคลื่อนไหวกว้างขึ้น full range of motion นั่นเองครับ เทคนิคที่เพิ่มแรงกดนะครับคือห้ามใช้ไหล่ช่วยมากเกินไปครับ โฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าอกด้านล่าง และค่อยๆ ลดน้ำหนักลงอย่างช้าๆ หรือว่า eccentric slow นั่นเองครับ 2. Chest dip ครับ ท่านี้นะครับอาจจะยากนิดนึงสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าใครทำได้นะครับแนะนำเลยนะครับว่าเป็นท่าที่ดีมาก ท่านี้ช่วยเพิ่มความหนาของกล้ามเนื้อหน้าอกด้านล่างได้ดีที่สุดครับ วิธีทำนะครับคือจับบาร์ dip ด้วยมือกว้างกว่าหัวไหล่ของเราเล็กน้อยครับ ก้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยประมาณ 30-45 องศา และลดตัวช้าๆ ให้ศอกอยู่ที่ประมาณ 90 องศา แล้วค่อยดันตัวขึ้นครับทำทั้งหมด 3-4 เซตต่อ 1 เซตเล่น 10-15 ครั้ง ข้อดีการเป็น body weight exercise เนี่ยจะช่วยเพิ่มแรงกดได้ตรงจุดครับ เทคนิคที่เพิ่มแรงกดนะครับคืออย่าล็อกศอกตอนดันขึ้นสุดครับ เพราะจะทำให้เจ็บและโดนกล้ามเนื้อ triceps ด้วย ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าง่ายเกินไปให้เพิ่มน้ำหนักคือ weight dip นั่นเองครับ ท่าที่ 3 ครับคือ Cable Fly High to Low ครับ ท่านี้เพิ่มความคมชัดของกล้ามเนื้อหน้าอกด้านล่าง และเพิ่มความยืดหยุ่นได้ดีมากๆครับ วิธีทำนะครับคือตั้งสายเคเบิลให้อยู่สูงกว่าระดับหัวไหล่ของเราครับ ก้าวขาข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหน้าเล็กน้อยกางแขนออกด้านข้างครับ จากนั้นดึงเคเบิลลงมาด้านล่าง จนมือของเราชนกันที่หน้าท้องครับ การวาดแขนลงมาไม่ใช่วาดแขนลงมาเฉยๆครับ คุณจะต้องใช้กล้ามเนื้อหน้าอกเป็นตัววาดลงมาครับและจากนั้นต้านกลับช้าๆนะครับคือ eccentric control ครับทำทั้งหมด 3-4 เซตครับ เล่น 12-15 ครั้งต่อ 1 เซต ข้อดีนะครับคือเพิ่ม definition ของกล้ามเนื้อหน้าอกด้านล่างครับ 2 คือเน้นช่วงยืดครับทำให้กล้ามเนื้อหน้าอกของเราเนี่ยถูกยืดออกได้มากขึ้นนั่นเองครับ เทคนิคที่เพิ่มแรงกดนะครับ 1. ค้างที่จุดบีบกล้ามเนื้อหน้าอกด้านล่างนะครับหรือว่า peak contraction นั่นเองครับ 1-2 วินาที 2. ใช้น้ำหนักแบบพอเหมาะไม่หนักเกินไปครับแล้วเล่นจนหมดแรง ทุกคนลองทำตามดูนะครับแล้วถ้าเกิดว่าได้ผลลัพธ์ยังไงมาบอกกันด้วยครับ